สำเร็จนะ พอย้ายออกจากแมนยูไปเล่นให้กับนาโปลีเนี่ย คืออันดับแรกเลยเนี่ยกลายเป็นคนที่แฟนบอลนาโปลีรัก ทีนี้การเล่นฟุตบอลของสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่นาโปลีเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าการเล่นฟุตบอลเนี่ยต้องมีไอดอลของแม็กโทมิเน่ที่มีการกล่าวถึงในข่าวในวันนี้ก็คือตัวของ เวลูนี่นะครับเวลูนี่นี่เป็นอัจฉริยะจริงๆนะครับเกิดมาเพื่อเป็นอัจฉริยะเลย และที่สำคัญก็คือ ทุกอย่างอ่ะ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะมันดีกว่าคำสอนเยอะนะครับแม็กโทมิเน่กำลังเดินดำเนินในเรื่องของฟุตบอลเหมือนเวลูนี่ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ในการเล่นฟุตบอลนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจเลยก็คือซีดีนซีดาน เวลูนี่กับซีดีซีดานเป็นแรงบันดาลใจของสกอตต์แม็กโทมิเน่ในการเล่นที่อิตาลี คือซีดีซีดานเนี่ยเล่นในลีกสูงสุดของอิตาลีอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือแม็กโทมิเน่ยอมรับนะครับว่าเวลูนี่เนี่ยกับตัวของซีดานเป็นแบบอย่าง